สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้กำลังเก็บผักแมงดาหรือว่ามิ้นนะคะผัก สะระแหน่จ้ะ จะเอาไปทำอะไรนั้น <laughs> เดี๋ยวตามเข้าครัวแล้วกันจ้ะ นี่สดๆกรอบๆมาแบบตะมุตะมิ วันก่อนก็มาเก็บไปใส่ ปอเปี๊ยะสดนะคะ คุณย่าบอกว่าหอมจังอย่างสามสีเลยค่ะ โอ้ยมาแรกๆแบบนี้หอมจ้ะ เก็บใบกระเทียมป่าอีกแล้วจ้ะ ไม่กินตอนนี้จะกินตอนไหน กำลังอ่อนๆ <laughs> ยอดสุดยอด ดอกจ้ะ ดอกดอกดอก อืมนี่ต้นสาวนะ ต้นของปีที่แล้วนะพี่น้องดู แน่นกัน แน่นเอียดแน่นเอียด นี่รอยเราตัดไปนะคะ เขาก็ขึ้นมาใหม่ ต้นบวบต้นบวบ ได้แล้วจ้ะ พี่น้องดูผักกูดค่ะ เผลอแป๊บเดียว ขึ้นแบบนี้ละ แต่เขาก็จะมาหลายรุ่นนะ เดี๋ยวพี่น้องจะบ่น มีแล้วไม่กิน <laughs> ของกินมีเยอะ กินในรั้วในสวน นี่ ได้แล้วได้แล้ว อวบอวบ กำลังกิน เขาจะมาหลายรุ่นอยู่จ้ะ อ่ะ เอารุ่นแรกไปกินก่อน ได้ผักแมงดา กระเทียมป่า ผักกูดละ ก็จะเอาฟันสิงโต เอานอกสวนนะคะ อ่อนๆ ไม่ได้เอากล้องขากล้องมาด้วย ได้ฟันสิงโตละ เอ่อ มัชโรโซนะคะ โรโซ นี่คือตำแยฝรั่งค่ะ next next slow อันนี้คือคลีชโคนผักชีล้อมจะ จะพยายามเก็บไม่ให้ตอดมือ จะไม่ให้ตำแยฝรั่ง <laughs> ถูกมือ เพราะว่าจะเอาผักชีล้อมจ้ะ เป็นคนแพ้จ้ะพี่น้องคันแล้วแบบ เกาไม่หาย มีตัวช่วย <laughs> ตอดแล้วแบบว่าทิ้งกล้องเลยเด้อพี่น้อง <laughs> ทิ้งกล้องเลย เรายังไม่ได้เก็บข้างแปลงหัวแก่นตะวันนะพี่น้อง อันนั้น ต้องนั่งเก็บกันเป็นวันๆนะ เยอะ <laughs> ลวกเอาเข้าช่องฟิตไว้จ้ะ ก็จะดึงได้ใบใสๆนะคะ เขาจะดึงได้ทีละใบละใบจ้ะ ใบใสๆที่เขาขึ้นมาใหม่อ่ะ แต่มันนี่ก็เป็นรุ่นสองละ รุ่นสามยิ่ง เอ่อ ยาวจ้ะ อันนี้เขาเพิ่งมา ผักชีล้อมหรือว่าผักคริสโคนนะคะ ใสๆแบบนี้เนาะ ไม่กล้าเก็บนะพี่น้อง เพราะว่า เอาไปประกอบ เอาไปประกอบวิดีโอ <laughs> เราจะได้รู้ว่าเราเก็บผักป่าของเรา กี่ กี่อย่างจ้ะ อุ้ยมาเพียบเลยพี่น้อง เดี๋ยวต้องหาถุงมือ แล้วก็มาเก็บกันแล้วเนี่ย โอ้โห ขนาดใส่ถุงมือมันยังกัดผักกาดหอมในอันเนี้ย ตัดแล้วยังไม่มีปัญญาเอาอะ มาถึงตรงนี้นะคะ ดอกเมเปิล เขาเรียกว่าผักกุ่มนะคะ <laughs> เมเปิล ในภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า lönn ค่ะ กำลังมาจ้ะพี่น้อง นู่นฮู น่ะ เต็มเลย ปีนี้พี่โบไม่ได้มาตัด แต่งกิ่ง <laughs> มัวแต่เปื่อย ผักกุ่ม อันเนี้ยยอมรับว่าอร่อย <laughs> อร่อย มีทั้งหมดเจ็ดต้นนะคะ เอาไปประกอบ คลิปของเรานี่แหละ จะได้รู้ว่าเออเราได้ กินผักป่าผักสวนอะไรบ้างตอนนี้จ้ะ อันนี้คือผักบุ้งฝรั่งนะพี่น้อง ของเราก็จะต้นไม่เรียวมันจะอ้วนๆอวบๆแบบเนี้ย เขาบอกเอาไปแกงเทโพม อันนี้อยู่ใต้ต้นสนนะคะ ข้าง ประตูลับแลจ้ะ เขาขึ้นที่สนามหญ้าเดี๋ยวคุณเลมโบ้ก็มาตัดทิ้งจ้ะ โอเค พี่น้องดูค่ะ ดอกฟันสิงโตขึ้นเต็ม ไม่เก็บนะคะ ให้ชมเฉยๆค่ะ ดูค่ะ มางามมาก อยู่หัวบันไดเลยนะคะ หัวบันไดจริงๆเลยค่ะ ผักป่าของเราหัวบันไดจริงๆ คุณเลมโบนอนอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ขึ้นมาเก็บผักชี เด็ดผักบุ้งจ้ะ มันจะอยู่ในเมนูที่เราจะจัดให้พี่น้องได้ชมนะคะ ว้าวว้าวว้าว พันกันอีลงตุงนัง จังสีมันต้องเด็ด สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวไปเก็บผักแพรวบัดนี้ มะกรูดจะมะกรูดโอ้ยใบเหลี่ยมมากๆเลย ผักแพรวลอยฟ้าจ้ะ สุดยอดสุดยอด หอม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  ได้กี่อย่างแล้วผักบ้านเรา ได้แล้วจ้าผักบุ้งผักชีไทยแล้วก็ผักแพรวนะคะ เรามาดูผักรวมๆกันค่ะก่อนที่จะพาพี่น้องจัดเมนู เด็ดๆนะคะจ้าพี่น้องจ๋าเรามาดูกันนะคะว่าผักทั้งหมดเนี่ยมีสิบเอ็ดอย่างมันมีชื่อในภาษาไทยและภาษาสวีดิชอย่างไรบ้างจ้ะค่ะเริ่มจากตำแยฝรั่ง nässlo ormbunge ผักกูดนะคะ ผักชีล้อมผักคริชโคนค่ะดอกเมเปิลหรือว่าดอกผักกุ่มที่เขาเรียกกันนะคะที่นี่เขาเรียกว่าเลินค่ะ ผักแพรว ผักบุ้งภูมิใจมากผักบุ้งสะระแหน่มินตะ อ่าผักชีไทยค่ะตามด้วยผักบุ้งฝรั่งนะคะแล้วก็ ใบฟันสิงโตหรือว่ามัชโลโซแล้วก็รอมหรือกระเทียมป่านะคะ ส่วนหนึ่งนำมาลวกส่วนหนึ่งนำมาทานสดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะเอามาใส่ในอาหารที่เราจะทำต่อไปนี้ก็คือ ลาบหมูคั่วนะคะมาดูวิธีการทำกินง่ายๆกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเมื่อกี้ผักกาดหอมเดินลงไปเอาหัวหอมแดง ที่อยู่ในชั้นใต้ดินนะคะ นี่คือหอมที่เรากู้ไว้ในปีที่แล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังได้เอามาปรุงอาหารค่ะแล้วก็ไปเด็ด แกรดเลิกหรือว่าหอมป่าที่ ได้พันธุ์มาจากบ้านคุณคริสเตอร์นะคะ สรุปแล้วก็คือทั้งหมดเนี่ยสิบสามอย่างเนาะ ค่ะหัวหอมพริกใบมะกรูดค่ะมะนาวผักแพรวและ ต้นหอมตามด้วยสะระแหน่จ้า ปรุงลาบก่อนที่จะคั่วนะคะ เกลือจ้า น้ำปลา ชูรสจ้า พริกป่น ข้าวคั่วนะคะ ขยำขยำให้เข้ากันนะคะ ถ้าไม่พอดีเดี๋ยวเราค่อยเติม อันนี้เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปจ้ะ ตั้งกระทะนะคะ เติมน้ำมันไปนิดนึงจ้ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วใส่ใบมะกรูดเลยนะคะ ใบมะกรูดจ้ะ เราใส่ทั้งฝอยด้วยนะคะ อันนี้คือทอดทอดโรยหน้าจ้ะ ปกติจะเอาพริกลงทอดด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ทอดเกรงใจคุณเลมโบ้เดี๋ยวแกฉุน เพราะว่าผักกาดหอมมีพริกแห้งอยู่แล้วจ้ะ พริกที่เราทอด คั่วไปแล้วจ้ะ ลาบคั่วนะ แม่พาทำลาบคั่วนะ คั่วเสร็จแล้วเอาไปหมกก็ได้ หมกใบตองหรือว่าเอามาคั่วนะคะ ขอบคุณใบมะกรูดจากลูกเบียร์ลูกแพทนะคะ แล้วก็เก็บมาจากบ้านแม่ด้วย แล้วก็มีของน้องละไม หรือว่าน้องแตงให้มาด้วยจ้ะ น้องละไมชำนาญกิจนะคะ ขอบคุณจ้า เมื่อใบมะกรูดเหลืองแล้วนะคะ เอาออกจ้ะ จากนี้เราก็ใส่หมูที่เรา ผสมไว้นะคะ คั่วหรือว่า ทอดนิดๆน่ะ เริ่มร่วนแล้วเห็นไหมคะ เพราะว่ามันออกด้วยแล้วก็น้ำมันที่เราทอดใบมะกรูดจ้ะ ทอดพอสุกนิดๆน่ะ ตอนนี้ผักกาดหอมปิดไฟแล้วนะคะ ตั้งไปนิดหนึ่งเพราะว่าไฟมันยังร้อนอยู่จ้ะ หอมหอมหอม เสร็จแล้วค่ะตอนนี้นะคะ รอให้เขาเย็นจ้ะ จ้ะตอนนี้ลาบของเราก็เย็นแล้วนะคะ ข่าค่ะ หอมแดงนะคะ พริกสดจ้ะ ใบมะกรูดนะคะ ข้าวคั่วเพิ่มอีกนิดนะคะ มะนาวค่ะ จากนี้ก็คนค่ะ ให้รสชาติเขาได้พอดีนะคะ คนแล้วก็ชิมจ้ะ อืม ใช้ได้เลย เมื่อใช้ได้แล้วนะคะ เราใส่ผักแมงดาเนาะ อืม สะระแหน่จ้า ผักชีไทย ต้นหอมป่า ตามด้วยผักแพรวค่ะ คนๆเดี๋ยวก็ยุบจ้ะพี่น้อง ผักไม่ได้แข็งเท่าหมูนะคะ อืม หอมหอม หอมมาก เครื่องเยอะพี่น้อง นี่ โอ้ย ตามด้วยใบมะกรูดจ้ะ จัดไปค่ะ หน้าตาของอาหารนะคะ พริกแห้งค่ะ ทานเองนักเลงพอ ทานเองนักเลงพอค่ะ ความเผ็ดนะคะ เรามาดูความกรอบ นี่ค่ะ ใบมะกรูด ยอดไหม ดูหน้าตากันใกล้ๆเลยค่ะ จิตจ๊าด จิตจ๊าด นี่ยังไม่ได้วางผักนอกนะคะ ผักลวกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเหนียวก็มาแล้วจ้า ผักลวก ลาบคั่วของเราก็เรียบร้อยแล้ว ผักบุ้งข้าวเหนียว มาจ้ะพี่น้อง มาทานข้าวด้วยกันจ้ะ เมนูนี้ โอ้โห ทรงคุณค่า <laughs> จัดกันแบบยาวๆเลยนะคะ พาเก็บพาทำ แล้วเดี๋ยวพากินสักนิดนึง ก็จะเข้ารั้วเข้าสวนแล้วจ้า สกุล ข้าวเหนียวอยู่นี่นะจ๊ะ มาจ้า พี่น้องจ๋า มาทานข้าวด้วยกันจ้า เมนูถูกใจแม่ครัวเลยนะคะ ลาบคั่วเนี่ยจ้ะ อืม ขอเหอะ ขอเหอะ โอ้ย สอง สองโป้เลย อร่อยมาก ผักบุ้ง ฮ่าฮ่า โอ้ย ผักบุ้งไทย อืม ผักชีไทย โอ้ย พริกด้วย เรามาชิมผักป่ากัน กระเทียมป่านะคะ เขาจะมีความกรอบหวานแล้วก็หอมหอม เป็นเอกลักษณ์มาก อือหือ อืม ขยับไปเรื่อยๆ อย่างละสองคำเลย อืม อ๋อย ใบมะกรูด อร่อย อร่อยจริงๆ ทานเป็นเมี่ยงเลยก็ได้นะ ผักเยอะจ้ะ อืม ผักกูดจ้ะ กรอบ รสชาติเขาก็เหมือนผักกูดบ้านเราแหละค่ะพี่น้อง ไม่มีรสขมรสเปรี้ยวจะออกฝาดฝาดนิดๆอ่ะ อืม ได้เรียวได้แรง สวนเกลี้ยงเก่าแน่ๆวันนี้ <laughs> อ่า ไปไหนดี ผักกุมจ้ะ อันนี้ชอบมาก ยอดตะมุตะมิ อืม เขาจะเหมือน ผักไซบ้านเฮานะ ผักไซนั่นแหละยอดไซอ่ะ ผักไห่หรืออะไรอ่ะ ยอดผักไห่ใช่ละ หมดแล้ว หน้าตำแหย่ฝรั่งจ้ะ อันนี้แม่ย่าและคุณแลมโบ้ชอบ เขา อบ อบแล้วก็มาบดเป็นผงปรุงอาหารจ้ะ เขาบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกาย เวลาลวกต้องลวก ล่าสุดไม่งั้นน้ำเขียวจ้ะ อืม ลืมข้าว เอายอดผักบุ้งนะคะ อันนี้ก็จะ ลื่นๆอ่ะ อมเปรี้ยว เหมาะสำหรับแกงเทโพพี่น้อง เห็นเพื่อนๆใน YouTube เขาทำกันนะ อร่อยจ้ะ ผักชีล้อมนี่เขาจะรสชาติเหมือนกับผักขม ชีล้อมเนี่ย อืม อืม แต่เวลาเรานึ่ง สุกๆนะ เขาจะเหมือนผักผักขมที่มันอยู่ในแปลงผักอ่ะ อืมอันนี้แหละ ฟันสิงโตจ้ะ ดัดแปลงได้หลายเมนูจ้ะฟันสิงโต มาแกงขี้เหล็กก็ได้ ออกกุ้งออกไก่ในช่วงฤดูหนาวไม่มีผักใบสดนะคะเราก็เก็บพวกนี้แช่แข็งไว้จ้ะพี่น้อง ฝรั่งเขาก็จะเอาดอกอ่อนๆ แล้วก็ใบอ่อนๆมาทำปนกับสลัดจ้ะ คล้ายๆกับสะเดานะ ครบยัง อืม ว่างๆก็เดี๋ยวจะพาเก็บอีกจ้ะ ช่วงนี้ก็ห่วงเข้ารั้วเข้าสวนจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้น ถ้าเราปลูก ช้าปลูกไม่ทันเนี่ย มันไม่ทันแก่ไม่ทันสุกแล้วหนาวมา หอมมากใบมะกรูด เหมือนลาบเป็ดเลยพี่น้อง ลืมข้าวเหนียวจ้ะ ขอกินแบบนี้หน่อยนะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะ อยากจะกินเพื่อความสะใจของตัวเองจ้ะ ได้กินผักบุ้งนี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตคนต่างแดน อยู่ไกลตลาด อยู่ต่างบ้านต่างเมือง กลางภูเขาด้วยพี่น้อง ถ้าเราไม่ปลูกไม่อะไรพวกนี้นะ เดินทางไปซื้อไปไกลมันก็ไม่อยากจะขี่ช้างจับตั๊กแตนจ้ะ เป็นวันแรกที่ไม่ ไม่ห่วงข้าวเหนียวเลยจ้ะ จะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า